สวัสดีครับ ในวิดีโอตอนนี้นะครับ เราก็จะมาเรียนรู้กันถึงการวิเคราะห์ demand นะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นพื้นฐานสำคัญของความรู้ทางด้านเศรษฐศาสตร์นะครับ ขอเริ่มที่คอนเซปต์ของ demand ก่อนนะครับ ก็เราเริ่มจาก law of demand นะครับ law of demand บอกเราว่าเมื่อราคาสินค้าปรับตัวขึ้น ผู้ซื้อก็จะอยากซื้อน้อยลงนะครับ ในขณะที่เมื่อราคาสินค้าปรับตัวลง พวกเขาก็จะซื้อมากขึ้น อันนี้ก็จะเป็นกราฟลักษณะที่ลากลงมานะครับ ก็คือถ้าราคาปรับตัวขึ้นนะฮะปริมาณที่อยากซื้อก็น้อยลงนะราคาปรับตัวลงนะฮะปริมาณที่อยากซื้อก็จะเพิ่มมากขึ้นนะครับ ซึ่งเวลาที่เราวิเคราะห์ปริมาณที่อยากจะซื้อเนี่ย ปัจจัยอะไรบ้างล่ะที่มีผลนะครับถ้าเราไปดู demand function นะฮะปัจจัยที่มีผลเนี่ยก็คือราคาสินค้าที่เราศึกษาอยู่นั่นแหละนะครับ ถ้าราคาของสินค้าที่เราศึกษาอยู่มันสูง ปริมาณที่อยากซื้อก็จะต่ำนะฮะตามกฎของของ demand นะครับ ส่วนถ้าราคาสินค้าที่เราศึกษาอยู่มันต่ำเราก็อยากที่จะซื้อมากขึ้นนะครับ รายได้ของผู้ซื้อนะครับ ถ้ารายได้สูงก็อยากซื้อสูงขึ้นนะครับ ถ้ารายได้ต่ำปริมาณที่อยากซื้อก็จะลดลงตาม และก็จะมีราคาสินค้าทดแทน ราคาสินค้าทดแทนเนี่ย ถ้าราคามันสูง มันจะทำให้เราไม่อยากซื้อสินค้าทดแทนครับ เพราะฉะนั้น demand ต่อสิ่งที่เราสนใจเนี่ยก็จะสูงขึ้นนะครับ คราวนี้ก็จะมีการวิเคราะห์ความยืดหยุ่นของ demand นะครับ ก็คือดูเปอร์เซ็นต์การเปลี่ยนแปลงของราคา เทียบกับเปอร์เซ็นต์การเปลี่ยนแปลงของการบริโภค หรือว่าง่ายๆก็คือถ้ามีการลดราคา หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ซื้อเพิ่มกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ มันก็จะมีสินค้าบางอย่างนะฮะที่เป็น high elastic นะครับ ก็คือมีความยืดหยุ่นสูงก็คือ elastic มากกว่า หนึ่ง ลดราคา หนึ่ง หน่วยนะครับ ก็จะมีการบริโภคเพิ่มขึ้นเยอะนะครับ ในขณะที่ก็จะมีกลุ่มที่ sensitive ต่อราคาต่ำนะครับ ก็คือลดราคา หนึ่ง หน่วยเนี่ยไม่มีผลกับการบริโภคหรือว่าการบริโภคมันเพิ่มขึ้นน้อยนะฮะสินค้ากลุ่มนี้เราเรียก low elastic นะครับ ก็คือมีมีมีค่าน้อยกว่าหนึ่งนะฮะก็เป็น inelastic นะครับ แล้วก็จะมี unit elastic นะฮะก็คือเข้าค่าค่าความยืดหยุ่นเท่ากับหนึ่งนะครับ แล้วปัจจัยอะไรล่ะนะฮะที่มันมีผลนะครับต่อในการวิเคราะห์ demand elasticity นะครับสินค้าที่ใช้ทดแทนกันนะครับ ลองนึกภาพนะฮะถ้าราคารถยนต์ โตโยต้าสูงนะฮะปริมาณที่อยากซื้อก็จะต่ำลงนะคนก็ move ไปที่ Honda นะครับ หรือว่าอะไรที่มันใช้ budget สูงๆ ใช้ เวลาในการตัดสินใจนานๆนะครับ พวกนี้ก็จะเป็นกลุ่ม high elastic นะครับคือสินค้าที่ใช้เงินในการซื้อเยอะนะครับ แล้วก็ต้องใช้เวลาในการตัดสินใจนานนะพวกแบบสินค้าอย่างบ้านอย่างรถอย่างเงี้ยนะครับ มันเราต้องคิดมากกว่าที่จะซื้อมานะครับ พวกนี้ก็เป็นกลุ่มที่มีความยืดหยุ่นสูงนะครับ กลับกันนะฮะถ้าเป็นสินค้าที่ยังไงก็ซื้ออยู่ดีนะฮะเช่นข้าวหนึ่งจานต่อหนึ่งมื้อเราต้องบริโภคอยู่ดีนะครับ พวกนี้ใช้เงินน้อยในการซื้อนะครับ ก็เป็นกลุ่มที่เป็น inelastic นะครับ แล้วก็ใช้เวลาในการตัดสินใจน้อยด้วยนะครับ ซึ่งก็จะ พวกสินค้าที่เป็น discretionary นะครับ ฟุ่มเฟือยเนี่ยมันเป็น optional นะฮะ พวกนี้ก็ก็เป็นเป็น elasticity ก็จะสูงนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็น non discretionary นะฮะ ก็คือเป็นสินค้าที่จำเป็นพวกนี้นะครับ อันนี้ elasticity ก็จะต่ำ รายได้นะครับเป็นอีกหนึ่งหนึ่งอย่างที่เราวิเคราะห์ใช่ไหมฮะเมื่อกี้ปัจจัยที่มีผลต่อ demand นะครับ ซึ่งมันไม่ใช่ว่ารายได้เพิ่มแล้วจะบริโภคเพิ่มทุกสินค้านะฮะคือสินค้ามันก็แบ่งออกเป็น normal good กับ inferior good นะครับ normal good เนี่ยถ้ารายได้เพิ่มเราบริโภคเพิ่มครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็น inferior good เนี่ยอันเนี้ย รายได้เพิ่มเราบริโภคน้อยลง เช่นอะไรล่ะนะครับก็สินค้าง่ายๆก็อย่างเช่นมาม่าอย่างเงี้ยนะครับรายได้เราเพิ่มขึ้นนะฮะแต่ว่าเราไม่ได้บริโภคมาม่าเพิ่มขึ้นนะครับ การวิเคราะห์สินค้าทดแทนนะครับ สินค้าทดแทนเนี่ยก็จะมีสอง สองแบบนะครับก็มีแบบใช้ทดแทนเลยนะฮะแทนกันได้เลยกับใช้แบบเป็นใช้คู่กันนะครับซึ่งอันเนี้ยต้องขอยกตัวอย่างเพื่อให้เห็นภาพนะครับสมมุติว่าเรากำลัง study demand ของของราคา เรากำลัง study demand ของน้ำมันนะครับ study demand ของน้ำมันอยู่กรณีที่ถ้า รถ อี วี หรือรถไฟฟ้านะครับมันราคาสูงเนี่ยคนก็ไม่ใช้ใช่ไหมฮะคนก็หันไปใช้ รถสันดาปธรรมดาใช้รถยนต์ธรรมดาดังนั้นความต้องการน้ำมันมันก็จะสูงขึ้นไปด้วยฮะ นะมันเลยสรุปได้ว่ามันเป็นไปในทิศทางเดียวกันนะครับก็คือถ้าราคาสินค้าที่ใช้แทนกันมันสูง นะ demand ของสิ่งที่เราวิเคราะห์อยู่เนี่ยมันก็จะสูงตาม นะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นสิ่งที่ใช้คู่กันเนี่ยเอาตัวอย่างเดิมเลยฮะ study ความต้องการใช้น้ำมันอยู่นะครับ ถ้า ราคารถ อี วี มัน อ่าขออภัยฮะไม่ใช่รถ อี วี ถ้าราคารถยนต์มันสูงนะฮะถ้าราคารถยนต์มันสูงคนก็จะไม่ใช้รถยนต์ใช่ไหมครับคนก็หันไปเดินทางด้วยทางอื่นหรือไปใช้รถ อี วี ดังนั้นความต้องการน้ำมันก็จะต่ำนะครับเพราะฉะนั้นมันเป็นทิศทางตรงกันข้ามนะครับก็คือถ้าราคาสินค้าที่ใช้คู่กันมันสูง demand สินค้าที่เราวิเคราะห์ก็จะต่ำครับสำหรับวิดีโอการวิเคราะห์ demand ก็ขอจบไว้เท่านี้ครับขอบคุณครับ